สวัสดีครับทุกคนผมก็พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศช่วงเมื่อคืนนะครับ ทุกคนน้องขุยอันก็มางานวันเกิดก้อง ห้วยไร่นะครับ ทุกคน และน้องขุยอันเองก็ร้องเพลงคู่กับพี่เบลด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าเทพบุตรใจหมานะครับเวอร์ชั่นภาษาจีนนะทุกคน
我已经心中都麻木，想要和你之间有个结束，也不用再欺骗我爱的付出，心里不也无需要是宽恕。曾经的还是相信的万事，谁都不清楚，谁把谁辜负，这些眼泪不争气到最要流出，我的心里有多么的无助。分手再难，相爱要太苦，是你被清楚，是被辜负，我感觉结局就是一个生命的在乎。
ฮัลโหล สวัสดีครับ ไม่ต้องห่วงถ้าน้องอยู่กับพวกผม ผมจะดูแลน้องเป็นอย่างดี นิ่งไว้
นิ่งไว้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกคน say happy birthday.
มาจากไหนก็กลับไปทางนั้น
嗯，很多人呢。I think 也慢慢 people 呢。พี่เปียพี่เปียพี่เปียไปไหน ไปไหนอีคำมาทำไมยังไงดีอะ No。
Go home ไหม 5, 6. Come back แล้วไหม Okay, come back. ไป
กลับเลยเหรอ กลับเลย โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
ไปบ้าน ไปบ้านก่อน ตามหาใคร
เฮ้ไปไป
เตี๋ย
ไปไปไป半场，皮表半一块半，来片来，像不像เหมือนกัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอยากแยกข้างประมาณนี้ละ แต่กะบ่ค่อยไป แต่
Home prepare.
ค่ะแบบเรา แต่ยัง
Tomorrow 快。
แต่กันนี้อันนั้นอันนี้ แต่ที่ไหนที่ก่อน
ไม่ได้ดูใช่ไหมครับ
มา เดินมาบ้านเลยนะ
I want off life
เดินมา บ้านเลย
off life ได้ไหมคะ off life 快 off life.